สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัลยารัตน์สายแวว อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ครูผู้ฝึกสอน นางสาวปีละวันยังเจริญ โรงเรียนวัดกาญจนบริรักษ์ รำลึก ตรึกตรองค่า น้อมบูชา ก้มกราบไหว้ คุณครูผู้สร้างไทย ประจักษ์จิต ศิษย์ทุกคน ยาแพรก แตกสาขา เปรียบวิชา กล้าแกร่งคน ข้าวตอก บ่งบอกผล ศิษย์เรียนรู้ ผู้แตกฉาน มะเขือ เอื้ออ่อนน้อม ผลิดอกค้อม พร้อมเบ่งบาน ทุกดอกออกผลทาน สุขสมบูรณ์ จำรูญศรี ดอกเข็ม เปรียบดังเข็ม บ่งบอกเล่ม แหลมคมดี ปัญญา เลิศทวี หลักแหลมเยี่ยม เปี่ยมธรรมมา สืบสานการไหว้ครู ไทยเชิดชู เนิ่นนานมา ชี้ทางสร้างปัญญา ครูยิ่งใหญ่ในใจชน ขอบคุณค่ะ